มาต่อกันนะครับ ก็เราจะมาทำให้เราสามารถเลือกเวลาได้นะครับ ก็อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ย cursor มันอยู่ที่หลักหน่วยของวินาทีเนี่ย ถ้าผมกดปุ่มขึ้นลงเนี่ย มันควรที่จะเพิ่มหรือว่าลดเลขของหลักวินาทีตรงนี้นะครับ วิธีการทำคือยังไงนะครับ ก็คือเราจะต้องแก้ที่ตอนที่เรากดปุ่มซ้ายกับปุ่มขวา ขณะที่เป็น editing mode ถูกไหมครับ ก็ตอนที่เรากดปุ่มซ้ายเนี่ยมันคือโค้ดชุดนี้ถูกไหมครับโค้ดชุดนี้ที่ทำงานถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยก็คือโค้ดชุดนี้เนาะที่ทำงานอยู่ถูกไหมครับ อันนี้คือตอนที่เรากดปุ่มซ้ายนะครับทีนี้ถ้าเรากดปุ่มขวาใช่ไหมครับโค้ดชุดนี้ก็จะทำงานถูกไหมครับ แต่นะครับตอนนี้เนี่ยไอโค้ดชุดนี้เนี่ยมันคือการเลือก slot index ถูกไหมครับเลือกสล็อตเวลาถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยการเลือกสล็อตเวลาเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่ไม่ได้อยู่ในโหมด editing ถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องเช็คก่อนนะว่าถ้าอยู่ในโหมด editing เนี่ยถึงจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ถ้าไม่ใช่ อันนี้คือไม่ได้อยู่ในโหมด editing ถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะบวกลบเจ้าตัวสล็อตเวลาเนี่ยแค่เฉพาะตอนที่ไม่ได้อยู่ในโหมด editing เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าตัวปุ่มขวานะครับ ก็ผมก็จะเช็คเหมือนกันนะครับ is editing นะครับ ถ้าไม่ได้อยู่ใน is editing ถึงจะบวกเพิ่มสล็อตเวลาถูกไหมครับ ให้มันเป็นปุ่มที่ใช้ในการบวกเลขนะครับ ก็คือเพิ่มเลขหลักหน่วยตัวนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะต้องเช็คครับว่า current editing index ตอนนี้เนี่ยมันมีค่าเป็นศูนย์หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นศูนย์เนี่ยแปลว่าตอนนี้เรากำลังแก้ไขเลขตัวนี้อยู่ถูกไหมครับ เลขขวาสุดตัวนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะทำนะครับก็คือผมจะแก้เจ้าตัว editing time ตัวนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว index เนี่ยที่เป็นหน่วยวินาทีเนี่ยมันคือ editing time ตัวที่ สอง ถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรากำลังบวกหลักวินาทีอยู่ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเลือก editing time สอง ฉะนั้นผมก็จะให้ editing time เท่ากับ editing time สอง บวกหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะบวกขึ้นไป หนึ่ง นะครับอ่ะเดี๋ยวลองอัปโหลดดูก่อนนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ถ้าเราเข้ามาที่โหมด editing นะครับ แล้วเรากดปุ่มขึ้น มันจะบวกเลขขึ้นไปทีละหนึ่งเห็นไหมครับ แต่นะครับมีจุดที่ยังผิดอยู่ก็คือเมื่อเราบวกถึง เก้า แล้วเนี่ย ตอนนี้นะครับถ้าเรากดอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะบวกหลักหน้ากลายเป็นเลข สิบ นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากให้มันเป็นนะครับ ก็คือผมอยากจะให้มันพอถึงเลข เก้า แล้วเนี่ยกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันวนตัวเองกลับไปเลข ศูนย์ โดยที่ไม่เปลี่ยนหลักหน้านะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ ผมก็บอกว่าผมก็เช็คก่อนครับว่าถ้าเรากดปุ่มบวกโดยที่ editing current index เนี่ยเป็นเลข ศูนย์ ก็คือกำลัง editing หลักหน่วยเนี่ย ผมบอกว่าถ้า editing time เนี่ยมันมีค่ามากกว่าเท่ากับ เก้า แล้วนะครับ หมายความว่าครั้งถัดไปเนี่ยคือมันเกินถูกไหมครับ ผมก็จะต้องให้ editing time เนี่ยเท่ากับ editing time ลบ เก้า หมายความว่าถ้ามันเท่ากับ เก้า แล้วนะครับ แล้วเรากดครั้งต่อไปนะครับ มันจะเอาค่าเดิมนะครับลบ เก้า ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะลบกลับไปเป็นเลข ศูนย์ นะครับ อ่าแล้วก็ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็ผมจะบวกเลขเหมือนเดิมนะครับ ย้ายมาไว้ในถ้าไม่ใช่นะครับ ก็คือถ้า editing time เนี่ยยังไม่ใช่ เลขเก้านะครับ เราก็จะบวกหนึ่งเหมือนตอนแรกที่เราทำนะครับ แต่ถ้าเราบวกไปจนถึงเลขเก้าเมื่อไหร่นะครับ เรากดครั้งต่อไปเนี่ย เราจะลบออกไปเก้ามันก็จะกลับไปเป็นศูนย์นะครับอ่ะลองอัปโหลดดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่า ทีนี้นะครับ ถ้าเราบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเลขเก้านะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะวนกลับมาเลขศูนย์โดยที่ไม่บวกหลักหน้านะครับ กี่รอบก็ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมอยากได้นะครับ ถัดมานะครับ ก็ตอนที่เรากดมาที่หลักถัดมานะครับ ก็คือหลักสิบของเลขวินาทีนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องแก้ ถ้าเรากดขึ้นนะครับ เราจะต้องแก้หลักสิบของหน่วยวินาทีนะครับ วิธีการก็คือเราก็จะต้องมีอีก else if หนึ่งนะครับ ดูตำแหน่ง else if ให้ดีนะครับ เราจะต้องเช็คขั้นเดียวกับเจ้าตัว editing index ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้ามันเท่ากับ หนึ่ง ตอนนี้เนี่ยแปลว่าเรากำลังแก้เลขหลักสิบของหน่วยวินาทีอยู่นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากตอนที่เราแก้หลักหน่วยนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนที่เราแก้หลักหน่วยเนี่ยเราบวกทีละหนึ่งถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเราแก้หลักสิบเนี่ยเราจะต้องบวกทีละสิบเพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนเลขหลักสิบถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะต้อง editing time เท่ากับ editing time บวกสิบนะครับ แบบนี้นะครับอ่ะเราผมลองอัปโหลดดูนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ ผมเลือกหลักหน่วยก่อนนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วลองกดขึ้นนะครับ สังเกตว่าทีนี้มันจะบวกเลขหลักสิบถูกไหมครับ แต่นะครับปัญหานะครับมันมีปัญหาอยู่ก็คือเลขหลักสิบเนี่ยเราห้ามมันเกินเลขห้าถูกไหมครับ เพราะว่าเลขหกเนี่ยมันไม่ถูกต้องเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเลขวินาทีถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยวินาทีมันเกิน หกสิบ ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเลขหลักสิบตัวนี้เนี่ยมันต้องเยอะสุดได้แค่ที่เลขห้าถูกไหมครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันยังบั๊กอยู่ด้วยนะครับ ก็คือพอมันถึงเลขเก้าปุ๊บเนี่ยบวกอีกครั้งหนึ่งทีนี้มันบั๊กไปแล้วนะครับอ่ะฉะนั้นเราจะต้องทำคล้ายๆกับของหลักหน่วยนะครับ ก็คือผมจะต้องเช็คครับว่าถ้า editing time เนี่ยมันมีค่ามากกว่านะครับหรือว่าเท่ากับ ห้าสิบ ถ้ามันมากกว่าหรือว่าเท่ากับ ห้าสิบ เมื่อไหร่นะครับ ผมจะให้มันเอา editing time เนี่ยลบด้วย ห้าสิบ นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็คือผมจะถึงจะบวกทีละสิบนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับอลองอัปโหลดดู เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเลือกหลักหน่วยนะครับ แล้วก็ไปเลือกหลักสิบใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราบวกไปถึงเลขห้านะครับ ตอนนี้เนี่ยมัน ห้าสิบสี่ ถูกไหมครับ ฉะนั้นกดครั้งต่อไปเนี่ย มันจะเข้าเงื่อนไขนี้ถูกไหมครับ เมื่อมันเข้าเงื่อนไขนี้เนี่ย แทนที่มันจะไปบวกเป็น หกสิบสี่ นะครับ มันจะลบ ห้าสิบ แทนนะครับ ฉะนั้นสุดท้ายมันก็จะเหลือ สี่ นะครับ มันก็จะเหลือ ศูนย์ สี่ ถูกไหมครับ ถ้าเรากดไปถึงเลขห้า เกินเมื่อไหร่ มันก็จะย้อนกลับมาเป็นเลขศูนย์นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมอยากได้ ถูกไหมครับ ทีนี้เราก็ต้องมาทำหลักต่อไปนะครับ หลักต่อไปก็ง่ายแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นของหลักนาทีใช่ไหมครับ ซึ่งโค้ดเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยนะครับ แค่เปลี่ยน editing time ตัวนี้เนี่ยให้เป็นตัวหลักสองแทนนะครับ ก็คือ editing time ตัวที่หนึ่งนะครับ แค่เปลี่ยนแค่ตรงนี้เองนะครับ ก็ฉะนั้นผมก็จะก๊อปโค้ดชุดนี้มาเลยนะครับ ก๊อปมาอีกชุดหนึ่งนะครับ แปะมา แล้วก็ ตรงนี้นะครับเป็น else if เนาะ อ่ามันจะงงนิดนึงนะครับ ระวังเนาะก็ผมบอกว่าถ้า current ตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้อันนี้คือโค้ดเก่าเรานะครับ อย่าเพิ่งงงนะครับ ก็โค้ดใหม่เราตรงนี้นะครับ ที่เป็น else if ตรงนี้เนี่ย ก็ผมบอกว่าถ้าเป็น current editing index เนี่ยเป็นเลขสองนะครับ หมายความว่าตอนนี้เรากำลังแก้หลักนี้อยู่ถูกไหมครับ หลักหน่วยของเลขนาทีถูกไหมครับ ฉะนั้นตรงนี้เราก็แค่ต้องเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งถูกไหมครับ เพราะว่า เมื่อกี้ที่เราดูกันนะครับ editing time ตัวที่หนึ่งคือหลักนาที นะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือถ้าเลขสามก็คืออันนี้หลักสิบของหน่วยนาทีนะครับ ก็เราก็จะ แค่แก้ตรงนี้นะครับ เป็นเลขหนึ่งนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ ทุกคนสังเกตว่าผมมีจุดผิดนะครับ โปรแกรมมันก็เลยบั๊กนะครับ เพราะว่าผมใส่เท่ากับแค่ตัวเดียวถูกไหมครับ ก็อย่าลืมอย่าผิดเหมือนผมนะครับอ่ะลองกดอัปโหลดดูนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ถ้าเราแก้หลักสิบใช่ไหมครับ เราไปหลักต่อไปเราสามารถแก้หลักต่อไปได้ด้วยนะครับของนาทีนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือกดได้ถึงเลขห้านะครับอ่ะทีนี้ก็ทำหลักต่อไปต่อนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นเลขสี่ก็คือตอนนี้เรากำลังแก้หลักหน่วยของชั่วโมงถูกไหมครับ ซึ่งหลักชั่วโมงเนี่ยมันก็คือ editing time ตัวที่ศูนย์ถูกไหมครับ ก็แก้เลยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับตรงเจ้าตัวหลักสิบของเลขชั่วโมงนี้ เราก็ไปก๊อปเจ้าตัวเลขหลักสิบมานะครับ ก็ก๊อปมานะครับ แล้วก็แก้เนาะก็คือถ้าเป็น current index เป็นเลขห้านะครับ เราก็จะแก้เจ้าตัว editing time ตัวนี้นะครับ เป็นเลขศูนย์เนาะ ก็คือหลักชั่วโมงถูกไหมครับ แต่ว่าเจ้าตัวชั่วโมงเนี่ยมันจะต้องห้ามเกินเลข ยี่สิบ ถูกไหมครับ เพราะว่าเลขเยอะสุดมันคือเลขนำหน้าเนี่ยคือเลขสองถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข ยี่สิบ ซะนะครับ แบบนี้นะครับเราก็จะสามารถตั้งค่า ทุกเวลาได้นะครับ มันยังมีจุดที่ผิดอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือสมมติว่าถ้าเกิดว่าเจ้าตัวหลักหน่วยของชั่วโมงเนี่ยผมเลือกเป็นเลขเจ็ดถูกไหมครับ ถ้ามันเป็นเลขเจ็ดเนี่ยแปลว่าตอนหลักชั่วโมงเนี่ยมันควรจะเลือกได้แค่ สิบเจ็ดถูกไหมครับ ถึงจะเป็นชั่วโมงที่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเป็น ยี่สิบเจ็ดเนี่ยคือมันเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วใช่ไหมครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเลขหลักหน่วยเนี่ยมันเกินเลขสามนะครับ มันควรที่จะเลือกเลขหน้าเนี่ยได้แค่ศูนย์หรือหนึ่งแค่นั้นนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ระหว่างศูนย์ถึงสามนะครับ เราจะสามารถเลือกเลขหลักสิบเนี่ยได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ซึ่งมันก็จะ advance ขึ้นมานิดนึงนะครับ วิธีการก็คือเราจะทำแบบนี้นะครับ ผมก็จะบอกนะครับว่าถ้า เจ้าตัว editing time ตัวที่ศูนย์นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเปอร์เซ็นต์นะครับ มันด้วยสิบนะครับ การที่เราเอาเลข มา mod ด้วยสิบเนี่ย มันเป็นการดูเลขหลักหน่วยครับ หมายความว่าสมมติว่านะครับ ถ้าเลขนั้นนะครับ มันเป็นเลข สิบห้า นะครับ แล้วเรา mod ด้วย สิบ นะครับ สมมติว่าผมเอา สิบห้า mod ด้วย สิบ นะครับ มันจะได้เลข ห้า นะครับ ก็คือเลขหลักหน่วยของ สิบห้า นะครับ ถ้าเราเอาเลข สิบเจ็ด mod ด้วย สิบ มันก็จะได้เลข เจ็ด นะครับ ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมกำลังเช็คว่าไอ้เจ้าตัว editing time ตัวที่ศูนย์นะครับ ก็คือหลักชั่วโมงเนี่ย เปอร์เซ็นต์ด้วย สิบ หลักหน่วยตอนนี้มันเป็นเลขอะไร ผมบอกว่าถ้ามันเปอร์เซ็นต์ด้วย สิบ แล้วนะครับ แล้วมันมากกว่า สาม นะครับ ถ้ามันมากกว่า สาม เนี่ย แปลว่าตอนนี้เนี่ยค่า maximum ของผมนะครับ มันจะได้แค่เลข ศูนย์ กับ หนึ่ง ถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะก็บอกว่า else นะครับ แปลว่าถ้า else เนี่ยแปลว่าตอนนี้หลักหน่วยของเราเนี่ยมันน้อยกว่า สาม ซึ่งถ้ามันน้อยกว่า สาม แปลว่าค่า maximum ของมันจะเป็นเลข ยี่สิบ ถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเอา logic เดิมของผมใส่ไว้ใน else นะครับ ก็เราจะบวกได้ถึง ยี่สิบ นะครับ แต่ถ้ามันมากกว่า สาม นะครับ ค่า maximum ของมันเนี่ยจะเหลือแค่ สิบ นะครับ ฉะนั้นผมก็จะแก้ตรงนี้นะครับเป็นเลข สิบ แทนที่จะเป็นเลข ยี่สิบ นะครับ ผมลองอัปโหลดดูนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับ คราวนี้เนี่ย ถ้าผมเลือกไปที่หลักหน่วยตรงนี้นะครับ ถ้าผมเลือกเป็นเลขหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันน้อยกว่า สาม ผมควรจะเลือกได้ถึงเลขสองนะครับ ศูนย์ถึงสอง ถูกไหมครับ แต่นะครับ สมมุติว่าเอาใหม่นะครับ ถ้าผมไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วผมเลือกเป็นเลขสักเลขห้านะครับ ผมควรจะเลือกได้แค่เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับ ตอนที่ผมมาที่หลักสิบนะครับ ซึ่งผมก็เลือกได้แค่เลขศูนย์กับเลขหนึ่งจริงๆ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ผมต้องการนะครับ ทีนี้เรามาที่การลบกันนะครับ การลบเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ ทำคล้ายๆกันเลยนะครับ จะมีจุดที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็คือผมก็จะเช็คเหมือนกันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลัง edit หลักไหนอยู่นะครับ เริ่มจากเลขศูนย์ถูกไหมครับ ถ้าเรากำลัง edit เลขศูนย์อยู่นะครับ ผมก็จะของฝั่งลบเนี่ยมันจะต่างจากฝั่งบวกนิดนึงนะครับ ก็คือตอนฝั่งบวกเนี่ยเราจะต้องเช็คว่ามันถึงเลขเก้าเมื่อไหร่เราจะลบเก้าถูกไหมครับ แต่ว่าฝั่งลบเนี่ยเราจะต้องเช็คครับว่า editing time ตัวที่สองถูกไหมครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่วินาทีถูกไหมครับ ก็ผมก็ต้องเช็คว่าถ้ามันน้อยกว่าเท่ากับศูนย์เมื่อไหร่นะครับ แปลว่าตอนนี้เนี่ยมันครบขั้นแล้วถูกไหมครับ ผมจะทำการเอาตัวมันเนี่ยบวกด้วยเก้านะครับ ก็คือพอมันเป็นศูนย์เนี่ยกดอีกครั้งหนึ่งมันจะกลายเป็นเลขเก้าแทน ถ้าเกิดว่าไม่ใช่นะครับ ก็คือเราจะเอา editing time นะครับ ตัวที่สองนะครับ เท่ากับ editing time ตัวที่สองเนี่ยลบด้วยหนึ่งถูกไหมครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเป็นปุ่มลบถูกไหมครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ถัดมานะครับก็คือถ้าเป็น ถ้า current index เนี่ยเป็นเลขหนึ่งนะครับ เป็นเลขหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นหลักสิบของเจ้าตัววินาทีถูกไหมครับ ผมก็จะเช็คคล้ายๆกัน อ่าเดี๋ยวผมก็ก๊อปมานะครับ แล้วก็ผมตรงนี้นะครับ ผมก็จะเช็คว่าถ้า editing time เนี่ยมันน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับสิบเมื่อไหร่นะครับ ถ้ามันน้อยกว่าเท่ากับสิบเมื่อไหร่นะครับ แปลว่ากดครั้งต่อไปนะครับ มันจะต้องวนกลับไปที่เลขห้าถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะต้องบวกห้าสิบนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ถ้า ไม่ใช่นะผมก็จะลบทีละสิบนะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังลบหลักสิบถูกไหมครับ ทีนี้ลองอัปโหลดดูก่อนแล้วกันนะครับ ลองเช็คดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับทีนี้ถ้าเรามาที่เวลาใช่ไหมครับ ผมสามารถกดบวกได้ แล้วก็สามารถกดลบได้นะครับ แล้วก็ถ้าลบไปถึงเลขศูนย์นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะกลายเป็นเลขเก้า นะครับ ถ้ามาที่หลักสิบนะครับ ผมสามารถบวกเลขได้นะครับ ทีนี้กดลบมันก็จะลบได้นะครับ ลบที่ละสิบ ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้พอมันลบไปจนมันเหลือน้อยกว่าสิบแล้วนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งมันจะบวกห้าสิบ มันก็จะกลายเป็นเลขห้าสิบเจ็ดแทนนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมอยากได้นะครับ แล้วผมก็จะทำแบบเดียวกันนะครับ กับหลักวินาทีด้วยนะครับ ผมก็จะก๊อปโค้ดมาเลยนะครับ ใส่ else นะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็เช็คว่าถ้าเป็นเลขสองถูกไหมครับ อันนี้คือแก้หลักหน่วยของนาทีถูกไหมครับ ก็ นาทีคือ editing time ตัวที่หนึ่งใช่ไหมครับ ก็แก้ซะนะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้คือหลักสิบของนาทีถูกไหมครับ ก็เป็นเลขสามถูกไหมครับ ก็แก้แค่เลขหนึ่งตัวนี้ นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ก็หลักชั่วโมงถูกไหมครับ ก็ผมก๊อปมาอีกนะครับ หลักชั่วโมงนะครับ ก็คือตรงนี้จะต้องเป็นเลขสี่ถูกไหมครับ นี่เป็นเลขสี่นะครับ แล้วก็หลักชั่วโมงคือ editing time ตัวที่ศูนย์ถูกไหมครับ ก็แก้ editing time ตัวที่ศูนย์ นะครับ แล้วก็หลักสุดท้ายนะครับ ก็คือหลักสิบของเลขชั่วโมงถูกไหมครับ ก็คือ editing index เนี่ยเป็นเลขห้าถูกไหมครับ ก็ editing time เป็นเลขศูนย์ถูกไหมครับ แก้ก่อนเนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเจอปัญหาเหมือนกับตอนที่เราบวกนะครับ ก็คือเราจะต้องเช็คหลักหน่วยของเจ้าตัว editing time ชั่วโมงก่อนนะครับ ว่ามันเกินเลขสามหรือเปล่า ถ้ามันเกินเลขสามเนี่ย ค่า maximum ของมันเนี่ยจะเป็นได้แค่เลขหนึ่งถูกไหมครับ เพราะว่า ห้ามเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหมครับ ผมก็จะต้องเช็คเหมือนกันเลยครับ เหมือนกับตอนที่เราบวกเนาะ เราก็ต้องเช็คว่าถ้าเราเปอร์เซ็นต์นับด้วยสิบแล้วก็มันมากกว่าสามนะครับ อันนี้เนี่ยแปลว่าเราจะลบได้สูงสุดคือเลขสิบนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเกินสามนะครับ เราจะบวกห้าสิบไม่ได้ เราจะบวกได้แค่สิบนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ นะครับ เราจะสามารถบวกได้ยี่สิบนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่าเลขสามเนี่ย เราจะสามารถเลือกเลขได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ อ่ะลองอัปโหลดดูนะครับ ถ้าแบบนี้นะ ถ้าเราไปที่หลักหน่วยตรงนี้นะครับ แล้วเราเลือกนะครับ เราสามารถเลือกลดได้นะครับ ทีนี้ถ้าผมเลือกเป็นเลขห้านะครับ ตรงนี้เนี่ย เราจะบวกเลขได้แค่เลข สูงสุดคือเลขหนึ่งถูกไหมครับ แล้วก็เราสามารถลบเลขได้เหมือนกันเห็นไหมครับ ปุ่มลบก็ทำงานได้ปกตินะครับ อ่าเอาใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่า เรามาที่หลักหน่วยนะครับ แล้วเราใช้เลขสามนะครับ เลขสามเนี่ยเราควรจะเลือกได้ศูนย์ หนึ่ง สอง ถูกไหมครับ ซึ่งแบบนี้นะครับ ถ้าเราลบนะครับอยู่เลขสองนะผมกดลบนะครับ ก็กลายเป็นเลขหนึ่ง ศูนย์ กดอีกครั้งหนึ่งก็วนกลับไปเป็นเลขสองนะครับ ก็เราสามารถบวกลบเลขได้ตามที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้นะครับมันอาจจะค่อนข้างเข้าใจยากนิดหนึ่งนะครับ มันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แล้วก็จะเป็นอาจจะเป็นจุดที่ซับซ้อนที่สุดในโปรเจกต์นี้แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แนะนำว่าให้ย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วค่อยค่อยๆทำความเข้าใจนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำความเข้าใจดีๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเรียนตอนถัดไปนะครับ เพราะว่าตอนหน้าเนี่ยเราจะมาเปลี่ยนโค้ดชุดนี้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วโค้ดชุดนี้เนี่ยมันค่อนข้างอ่านยากมากๆนะครับ สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยโค้ดมันไม่ค่อย clean เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำให้โค้ดชุดนี้เนี่ยมัน clean ขึ้นนะครับ โดยการใช้ฟังก์ชันเข้ามาช่วยนะครับ